ค่อยๆเราไปนั่งนี่
อืม สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนครับนะครับ
อ๋อเปิดไฟ
ฮะบ่ต้องเปิดก็ได้ ผมบ่ได้เห็นถ่ายหน้าเขาดอก ผมก็ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งการจราจรไปนะครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับ หรือว่าผู้ที่บ่แม่นแฟนคลับเนาะบางเทื่อเพิ่นเปิดมาเห็นก็ เมื่อเว้าจากันนะครับ รอบดึกนะครับ รอบดึก รอบดึก ก็มีข่าวมาเว้าจากันนะครับ สืบเนื่องจาก บอสโจนะครับ กับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ทำคอนเทนต์ครับพี่น้องนะ คือข่าวนี้เพิ่นก็ลงไปได้ประมาณ อ่าสามวันแล้ว นะครับก็เพิ่งเห็นนะครับเพิ่งเห็นเพิ่งเห็นบอสโจแล้วก็เพิ่งเห็นครับ ก็ได้แชร์ออกมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนั่นล่ะ นะครับ แชร์มาที่หน้า Facebook ส่วนตัวแล้วผมก็ได้แชร์มาแล้วครับ สำหรับเพจนี้ก็ถือว่าเป็นเพจใหญ่เด้พี่น้องเด้นะครับ นี่นะครับ เอ๊บ บอสโจเราแชร์มาพร้อมกับคำว่า นะครับ ตะกี้ผมก็พาลูกเฮ็ดคอนเทนต์ อ่านี่ละนะครับ ให้พี่น้องมีความสุขนะครับ อ่าให้พี่น้องมีความสุข กว่าสิมาฮอดมื้อนี้ดีใจคัก กว่าสิมาถึงวันนี้นะครับ สำหรับเพจนี่ครับนี่ตามนี้เลยครับพี่น้องก็เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจเพิ่นได้นะครับเพจใหญ่ที่พี่น้องเด้ นะครับเป็นเพจข่าวนะครับผม อ่าเนี่ย แมลงวันข่าวนะครับโรครู้อ่ากูต้องรู้นะครับ นี่เพิ่นใส่หัวข้อว่าหัวจะปวดหมดกัน อุ๋งอิงปล่อยความฮาแบบกวนๆนี่นะครับแมลงวันข่าวอุ๋งอิงสาวน้อยเพชรแพงเนี่ยนะครับ คลิปฮากระจายกับพ่อโจนะครับ อ่า กา แฟนเพจนี่ก็ ผู้ติดตามเนี่ยแปดแสนนะครับอ่าผู้ติดตาม แปดจุดหนึ่ง แสนนะครับแมลงวันข่าวนี่นะครับเป็นกำลังแรงเชียร์ใจให้เพิ่นได้นะครับ อ่านี่ฮะ นี่เฮ็ดดีเด้ เพิ่นก็เว้าถึงการที่ บอสโจนะครับคุณน้องยิงพากันทำคอนเทนต์ นะครับก็เป็นเรื่องราวดีๆนะครับ ความฮาความม่วนซื่น ซึ่งเรื่องราวนี้นะพี่น้องครับเกิดขึ้น ตั้งแต่น้องหญิงมาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงใหม่ๆครับ มีพ่อโจอ่ามีน้องอิงครับ หลายคนหลายท่านเสี่ยนนท์แน่นะครับผู้ใดแน่ ที่มาเข้า เฟรมเนาะในการเฮ็ดคลิปในการเฮ็ดคอนเทนต์นะครับและส่วนใหญ่ก็เป็นคอนเทนต์ยาวด้วยเด้ครับ คอนเทนต์ยาวประมาณแปดนาทีสิบนาทีสิบกว่านาที อ่าประมาณนี้พุ่นเด้ ทำไมที่กี่ปีที่แล้ว นะครับพูนผ้าแลนด้วยลำขางทางก็มีนะครับ อ่าสำหรับคอนเทนต์ แก่พ่อแม่พี่น้องได้ม่วนซื่นกันจน อ่ามีคำเรียกร้องหลายๆคำเรียกร้องแหละครับ นะ ที่อยากให้มีคอนเทนต์แบบนี้อีก จนบอสโจ ก็ได้มากลับมาเฮ็ดอีกเทื่อหนึ่งนะครับ ไม่ใช่แค่สำนักข่าวไม่ใช่แค่เพจนี้นะครับที่นำมาเล่าเรื่องราวนี้นะครับ หลายเพจคือกันพี่น้องครับ มันก็ถูกต้องนะครับ อยากให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ม่วนซื่น แล้วก็ คอนเทนต์แต่ละอันนะครับก็สิมียาวบ้างสั้นบ้าง อ่าสลับ สับเคล้ากันไป อ่าก็สิได้หัวแน่ก็พอได้ยิ้มแน่เป็นเรื่องราวให้คิดแน่อ่ะ แทบคล้ายๆแบบเป็นละครใบ้ก็มี นะเห็นบ่ อ่าเสี่ยนนท์กินอัน ข้าวปุ้นน่ะขนมจีนกับบอสนะครับ อ่านั่นก็ถือว่าเป็นละครใบ้นะไม่มีการพูดนะครับ นี่เป็นคอนเทนต์ที่มีการพูดแต่เราก็ใส่ เอฟเฟกต์นิดๆหน่อยๆนะครับเพื่อที่จะให้อรรถรสในการรับชมรับฟัง เพื่อที่จะให้รู้ว่าเอ๊ะมองนี่เนี่ย มันน่าจะพอที่จะยิ้มได้นะ อ่าเขาก็ฉุดอันนั้นขึ้นมานะครับ มีหลายเพจครับนำเสนอข่าวนี้ ก็ดีใจแล้วสำหรับผู้สร้างเพราะว่ากว่าเราเสียขึ้นมาบางอันทายได้ครับพี่น้องทายเฮ็ดไปแล้วบ่เอาก็มี นะครับทำคอนเทนต์ขึ้นมาแล้วไม่เอาก็มีนะครับไม่ได้ทำก็มีก็คิดกันนะครับ อ่าหลายๆมั่นสมองนะครับ จนเรามีความคิดว่าสิ อยากได้ คนตัดต่อใหม่นั่นแหละครับแล้วก็พยายามประกาศหา บ่แม่นคนตัดต่อใหม่คนตัดต่อเพิ่มอืม เป็นครีเอทีฟนำแฮ่งดีนะครับหลักๆคืออยากได้คนตัดต่อเพิ่มครับ อยากได้คนตัดต่อเพิ่มแล้วก็ครีเอ ครีเอทีฟได้นะครับอืมตัดต่อเป็นหลักบ่ต้องครีเอทีฟก็ได้ตอนนี้นะครับ อืมคือถ่ายมาแล้วบางทีมันก็ เฮาสิมาตัดต่อใส่เอฟเฟกต์ปึ๊บอย่างเงี้ยโอ้ยกว่าจะ ใส่เอฟเฟกต์แล้วนะครับเฮาเอาเวลาไปถ่ายคอนเทนต์เก็บ ช็อตม่วนๆอ่าสนุกสนานให้พ่อแม่พี่น้องฟัง ดีกว่านะครับบางเทื่อ คือมันมันมันถ้ามันพลาดไปมันก็พลาดเลยเด้พี่น้องครับ ทุกคนครับ เรื่องคอนเทนต์เนี่ยนะครับคอนเทนต์สั้นๆ ถ้ามันพลาดก็คือถ้ามันเลย เลยสถานที่หรือเลยเวลาหนึ่งไปเนี่ยมันก็ถ่ายไม่ได้แล้ว ฉะนั้นคิดได้ตรงท้ายเลยนะ นะครับถ้า ได้คนมาตัดต่อเนี่ยมันก็สิง่ายถ่ายปุ๊บอย่างเงี้ยให้ ผู้ที่เพิ่นชำนาญเนี่ย อ่าชำนิชำนาญเรื่องนี้เนี่ยมาตัดต่อฟึบ ใส่เอฟเฟกต์ยิงมุกชึบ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  เนี่ยพอได้ยิ้มเนี่ยหัวลงรัวๆไปมื้อนี้ก็เต็มมายะครับ เห็นบ่ หลายอยู่มื้อนี้ แต่ว่าวันที่มื้อนี้วันที่ยี่สิบสามนะครับ ยี่สิบสามทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับทุกๆคนทุกท่านเนี่ยก็สิพากันเดินทางกลับ อ่ากับอีสานเนาะวันที่ ยี่สิบสี่ พักนะครับผม ยี่สิบห้า ก็ทำการแสดงอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์
หน้าที่ว่าการอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์
ยางตลาดเล่นดูเนาะพี่เดียวเนาะ
โอ้ย
ยางตลาดนี่เล่น
บ่ทันบ่ทันเล่นในปีนี้
บ่
เออบ่ทัน
ว่าปีที่แล้วไหม
แม่นแม่นปีแล้วสองสามเที่ย
แม่นปีที่แล้วนี่หลายกาฬสินธุ์พี่น้องทางกาฬสินธุ์นี่โอ้ยอาญะชูมืออยู่เด้ยางตลาดเนี่ยอำเภอยางตลาดกาฬสินธุ์เนี่ยวันที่ยี่สิบห้าครับพี่น้องทางยางตลาดเนาะกาฬสินธุ์ไปเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ครับนะครับโอ้ยตานายคอนเทนต์มื้อนี้เรียนทายจากอันอันประตูทางเข้าจนฮอดหลังเวทีกักถาเบิ่งนะครับอ่าผมบอกใกล้ไปเลยว่างานนี้อาจารย์มอสถึงกับต้องเกาหัวเลยครับ อาจารย์มอสถึงกับต้องเกาหัวครับพอพี่น้อง เอฟ ซี อาจจะเห็นแล้วครับว่าบอสโจเราไปเป่ากวยอยู่บนเวทีแต่ก่อนหน้านี้ครับ อาจารย์มอสเป็นอย่างคือถึงกับต้องเกาหัว เป็นที่น่าติดตามด้วยผมสิบอกครับว่าผมเฮ็ดคลิปไปก่อนหน้านี้ว่าบอสโจทำอะไรถึงต้องถึงมืออาจารย์มอสอาจารย์มอสเกาหัวยอกๆแล้วครับอาจารย์มอสยังงงเนาะบ่คิดว่าบอสโจสิเฮ็ดแนวนี้เนาะเนี่ยสำหรับคอนเทนต์นี่อ่าหลายช็อตเด้ เป็นไม่ต่ำกว่าสิบห้า ยี่สิบห้าถึงยี่สิบช็อตเดี๋ยวผมถ่ายเนี่ยช็อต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 แล้วนำมาเรียบเรียงนะครับโอ้เป็นที่น่าติดตามพี่น้องฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับม่วนซื่นกันนะครับเห็นพี่น้องม่วนคอมเมนต์แน่อ่าสติกเกอร์อีโมจิต่างๆ แสดงไอ้สติกเกอร์ม่วนมายิ้มมาเนี่ยก็ดีใจแล้วครับคอมเมนต์กันแรงใจได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ครับพบพ้อกันในคลิปต่อไปมีเรื่องราวอย่างม่วนซื่นโฮแซวมาออกจากันพบพ้อกันนะพี่น้องครับยางตลาดครับ จังหวัดกาฬสินธุ์อเมริกาโลซินนะครับขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ